เฮ้ย ใครอะ ใครอะ เรากำลังเดินตามใครอยู่ เฮ้ย เชี่ย ตกใจหมดเลย what the fuck ผีหลอกเฉย <coughs> ผีหลอกไม่กลัวกลัวคนหลอกมากกว่า เฉียบ เอาไปหนึ่งเฉียบ ฮึบ เชี่ยมีบ้านด้วยว่ะ อ๋อ แล้วเข้าทางหลังบ้านเหรอ มืดจัด น่ากลัวจัง มีอะไรบ้างเนี่ย หิว มีอะไรกินบ้างโอ้โห what the fuck ยี่กระจัว กระจัว เฮ้ย เชี่ย เชี่ยเรา น้ำไม่ไหลด้วย เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ ไก่เหรอ นกอีกา ไก่ก็เฮียแล้วบอมนกอีกาชัดๆบอกไก่ ตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเนี่ย เฮ้ย ขนลุกเลยว่ะ มันเย็นเนอะเนอะเหนียวเหนียวอ่ะ ขนลุกเลยดูดิ อะไรวะเนี่ย ถ้ามีหนอนนี่คือแบบโคตรเลียว <coughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่เห็นหน้าตัวเองด้วย เชี่ย โคตรหลอน หลอนว่ะ ชอบว่ะ ขนลุกเลยอะ เสียงอะไรวะ ปลั๊กไฟ ปุ่มบันไดเหรอ กดไม่ได้ โอเค เรามาดูกล้องวงจรปิดทาง footage บ้านที่ถูกทิ้งร้างหนึ่งมิถุนาบ้านผีสิงแห่งดาวรี่ เทปฝึกซ้อม เชี่ยขนลุกเลย ขนลุกเลย ขึ้นเป็นหนังไก่เลย What the fuck
Jesus.
พระเจ้า เสียงในพระเอก จีซัดไหมล่ะมึง เออ มันใช่เลยอีธาน มันต้องอย่างนั้น ปีเตอร์ อ่าชิปหายแล้วอีธาน เรียบแปะ อืม สวยไปเลย ทำไมมันเชี่ยเอ้ย เชี่ยเอ้ย เฮ้ย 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 อย่างวะ ผมขนลุกตลอดเวลาเลยวะ ฉันขนลุกเลยค่ะ เฮ้ย เชี่ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวเรากูมีปืนก่อน ตอนนี้อยากแกล้งอะไรกูแกล้งไปเลย เดี๋ยวเรากูมีปืน อ่า เข็มฉีดยาด้วย วิ่งละ กูจำละจังหวะเนี้ย เบนเดดฮัลโหล โทนี่อาร์เธอร์โทนี่ทามาล่าโทนี่เครกเดดเลล่าตายชอตายวิลเลียมตายอรอดฟื้น อาร์เธอร์ตายอันเดรตายนี่อันเดรแคลนซี่เอล ฮะ L คืออะไรวะ แล้ว L คืออะไรอะ Who is Clancy man Who is Clancy man? Clancy คือใคร คือถ้าผมไปอยู่ในนี้จริงๆ ผมคงกลับบ้านตั้งแต่แรกแล้ว ผมคงไม่เข้ามาบ้านหลังเนี้ย ใครอ่ะ อย่าบอกว่าคนนี้คือ Clancy นะ ปิดประตูก่อนได้ไหมเนี่ยกลัว ปิดไม่ได้ด้วยชิบหาย
Baby, you've been
ที่รักคุณหายไปตั้งสามปีเลยนะ
Three years?
สามปี นี่สามปี แล้วจริงเหรอ
Three years?
กูทำเสียงผู้ใหญ่ยังไงดีวะเนี่ย มองใคร ที่รักเธอมองใคร ที่รักเธอมองใคร กูนั่งแล้วนะ ที่นี่มันอะไรกันอะพวกเขาทำอะไรกับคุณ
Not now.
ไว้ก่อน เราต้องรีบออกไปจากที่นี่
We need to get out of here first.
อ่า
I think it's this way.
ฉันคิดว่าทางนี้แหละ นำไปเลย ให้ว่อง ให้ว่อง แล้วอีธานกูจะมุดได้ปะเนี่ย แคบแค่เนี้ย กูถามจริงมี มีอาอ๋อ มุดได้ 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 ตัวไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
There.
นั่นไง
It's there.
มันอยู่นั่น ไปเลยที่รัก อย่ารอช้า
There's another door here.
มีประตูอีกบานอยู่นะ ฉัน มั่นใจ
I'm sure of it.
มั่นใจก็นำเลยที่รัก มันไม่อยู่นี่ มันหายไป มันหายไปแล้ว
Another door here.
มีประตูอีกบานจริงๆนะ ฉันแน่ใจ เฮ้ย อย่ามายุ่งกับฉันนะ อ้าว มีอากูหายแป๊บนึงมีอากูขอสำรวจห้องแป๊บ ไอมีอาปล่อยมันไปก่อนฮะ ไม่ตายหรอกเชื่อผม ตูดเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเฮ้ย เยลลูเดอะลิงคำสาปสยอง มีอานี่หว่า เอ้า มีอา อ้าว มีอาเปลี่ยนไป มีอาเปลี่ยนไป อุ้ย โอ้โห มีอาเปลี่ยนไป แล้วบอกว่ารักกัน โอ้โห เจอหน้ากูผลักกูซะงั้น โอ้ fuck โอ้ เชี่ยกูเจ็บแทน ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน
Alone! I'm really bad.
ฉันทำตัวไม่ดีก็สมควรแล้ว เออ เข้าไป มีอากูเป็นอะไรเนี่ย ของขึ้นเหรอ พระก็ไม่มีด้วยเลย ประเด็นคือไม่ได้เป็นคนไทยด้วยเลยไม่มีพระอะไรมีอาไหวปะเนี่ย ก้มหน้าดูหน้าแป๊บ อ้าว กูใช้ยาซ้ำหมดเลย ชิบหายทุกคนผมใช้ยาไปหมดแล้วอะผมคิดว่ากด control นั่งเดี๋ยวแล้วใช้ยาซ้ำหมดแล้วอะเฮ้ย อะไรอะทิ้งฉันไว้ The fuck มีอาเอาใหญ่นะ เอาใหญ่นะมีอานะ ไอ้ซ่ามาเดี๋ยวมีอากูเล่นมึงแน่มีอากูเล่นมึงแน่ กูเล่นมึงแน่เมียกูเล่นมึงแน่ กูเล่นมึงแน่ กูเล่นมึงแน่เมียมึงมาเดี๋ยวกูมีอาวุธแล้วนะ กูกูเล่นมึงแน่ ต้องไวกว่านี้ ต้องไวกว่านี้มีอาเออ ต้องไวกว่านี้ ต้องไวกว่านี้ ไม่มีอายา ยา เรียบร้อยแตก เรียบร้อยสรุปอีธานเป็นคนฆ่าเมียตัวเอง เอ้ามีอาหารแล้วเย็ดลูกเฮ้ยดีนะกูกลับมาเก็บขวานกูบอกเลยเดี๋ยวเดินเจอกูแน่เมียเจอกันนะน้องต้องไปห้องใต้หลังคาไป stair ก่อน upstairs ห้องครัวยังไม่ได้ไปเลยฮะ ห้องครัวอะไรอะ ได้มาแล้วฟิวแน่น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 วิ่งเลยอีธานวิ่งตัวไหนโผล่มากูสับหน้าแตกหมดอะมาเลย เฉียบ แน่นแน่น เฮ้ยเฮียเชี่ยผมก็หมั่นแชทอยู่แล้วผม เชี่ยอีธานแขนขาดแขนกู แขนกู แขนกู แขนกูอีธานแขนแขนผมทำไงแขนกูขาดกูต่อได้ไหมเนี่ย กูแขนขาด แขนขาด อยู่ดีแขนก็ขาดเฉยแขนขาดเลยอีธานแล้วยาผมหมดแล้วด้วยทุกคน ยาผมไปกดเบิ้ลใช้หมดแล้วอะไม่ตายแล้วทำไงดีเนี่ย แป๊บนึงนะอีธาน มึงไหวปะเนี่ยเชี่ยอีอีธานเดทไอ้ด้วน ไปให้หมดพวกมึงอะกูเจ็บเว้ยตอนนี้กูเจ็บกูพานกูเจ็บแล้วกูพาน กูเจ็บแล้วกูพานกูเจ็บแล้วกูพานกูพานเลยจังหวะเนี้ย โอ้ยต่อแขนให้กูด้วย ทุกคนบางบางคำผมขอไม่พากนะทุกคนน่าจะเห็นคำแปลแล้ว ฮัลโหลกันแล้ว ฮัลโหล ไหวปะเนี่ย เหมือนป้าแกไม่ค่อยไหววะ เยี่ยนี่มันไส้เน่านี่ว่ะ โคตร super family เลยวะ family นี่แม่งโคตร savage อะ เฮ้ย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 มันทำอะไรอีธาน เอาเฮียแล้วมันเดินมาทางนี้อีธานชิบหายแล้ววิ่งกูทำไงวะเนี่ย ขอไปดูหน่อยแล้วกัน เอาเฮียแล้วบอมบี้มันมาหามึงแล้วอีธาน
A few moments later.
โอ้เรียบร้อยกูแตก โอ้เชิด อ๋อตั้งการ์ด spacebar เรียบร้อยกูแตก อือหือหักแขน เชี่ยโหดจัด มึงมานี่เลยสิบนัดก็พอแล้วกับมึงอ่ะมึงมานี่มาเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้มึงทำที่อะไรกูไว้เพื่อนมึงมีมีดกูมีปืนนะกูบอกเลยมึงเป็นไรมึงเป็นไรหัวโยกไปก่อนมึงเป็นไรมึงเป็นไรกูเน้นทุกนัดเพื่อนมึงเป็นไร อ้าวกูยังเก็บของไม่ครบเลยอีธาน อ้าวเฮียแล้วยังไม่มีกุญแจอีธานอีธานบล็อกบล็อกบล็อกตั้งการ์ดสวยอีธานวิ่งโอ้ยกดผิดอีธานอีธานกูกดผิดอีธานอีธานกูกดผิด กุญแจรถอีธานวิ่งก่อนจุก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  โอ้ฟ้า กูไปละกูไม่อยู่แล้วอีธานเชื่อกูเพื่อนอย่าบวกอีธานหนีหนีหนีอีธานหนีไปอีธาน อีธานไปไหนอีธาน อีธานมันยังไม่ได้อีธาน อีธานไอ้เหี้ยมึงยังไม่ได้เปิดประตูบ้านเลยอีธานชนแม่งเลยสัตว์มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิไอ้สัตว์มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิกูเหยียบอ่ะ กูเหยียบมึงอ่ะมาดิ กูพาแว้นอ่ะมาดิกูพามึงแว้นอ่ะ เชี่ยแล้วอีธาน
Oh yeah, I'm gonna take you for a ride. No, no, no,
no no มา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  ฉันลูก โหอีธานทำไมมึง เชี่ยยางกระเด็นเลย ยางกระเด็นเลยอุ้ยรถระเบิดวิ่งอีธานวิ่งก่อน เชี่ยอยู่ในบ้านนี่เหรอกูถามจริง เอ้าผสมดินปืนได้แล้วกูผสมยาเฉยแล้วยากูอย่างล้นตอนเนี้ย what the fuck โอ้ยฉันอยากผสมดินปืนก่อนบอมบี้มึงหลงทางเหรอ ปืนลูกซองเอ้า เฮียละ เอ้าเฮียแล้วมันล็อก ชิบหายแล้วบอมมึง เอากลับไปก่อนเออเอากลับไปก่อน เชี่ยอะไรวะเนี่ยห้องอะไรวะเนี่ย อีป้านี่อีกแล้ว อีป้านี่แจงแล้วปะเนี่ย อันนี้เป็นรูปอินซี แป๊บนึงนะ อินซี ต้องหาส่วนหัวก่อนใช่ใช่ใช่ก่อนนะ ยังไงหาส่วนหัวก่อนส่วนนี้ต้องเป็นส่วนนี้ไงส่วนนี้ นี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึง เอากดผิด เชี่ยไปกดออกเฉย เอ้าชิบหายต้องมานั่งทำไมเหรอ
Two thousand years later.
เอ้าไม่ใช่เหรอ อ๋อมันต้องกด F ผมไปกดคลิกอยู่ตั้งนาน แม่งเลย ผมไปกดคลิกซ้ายก็ทำไมไม่ได้สักทีวะ Where are you Where หน้ามึงอะกูอยู่นี่ไงมาเลย